เราครบหลัก ทั้งในส่วนของทานทั้งในส่วนของศีล ทั้งในส่วนของภาวนา ทานังสัคคโสปานัง สีลังสัคคเสตุงภาวนาสัคคนาวา ทานนั้นเป็นบันได ไปสู่ฟ้า ภาวนา
สามหกเจ็ด
ในส่วนของศีลก็เป็นสะพานไปสู่อีกฝั่ง
รอบคอบจริงนะคะ
ส่วนภาวนาก็คือนาวาคือเรือ ที่จะพาเราไปสู่หลักชัยเป้าหมาย
ต้อง ช่องกลางของเขาอยู่แล้ว
กุญแจ รถยี่ห้อ ฮอนด้า
มาเฮีย
มอเตอร์ไซค์
ของเขาต้อง
ฮอนด้าใครตกหาย มารับได้ที่กองอำนวยการ เดี๋ยวจะไม่มี รถสลับเนื่องจากมีรถแต่ไม่มีกุญแจ ใครตกหายก็มารับที่ กองอำนวยการนะครับ เอาละเสียงระฆังดัง
อ่า
ขึ้นแล้วเป็นสัญญาณ
มัน
ที่บ่งบอกถึง
กว่านี้หน่อยนึง
ความพร้อมสำหรับ
สาม เพราะว่าเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเนี่ย
การเข้าสู่พิธีการ
แต่ว่ามันเหลือบางคนเขามาถือมีอะไรมาก็ได้บางคนเขามีจานมา
ตอนนี้พระมหาเถระ ในส่วนของประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสก็ได้พร้อมกับ
อืม เรียงไว้เลยนะคะ
ได้พร้อมกันที่บริเวณมณฑลพิธี
เอาให้ทำให้มันดีๆไปเลย เขาก็จะได้พอใจเขาว่าโอ้คนเขาเฮ็ดดีเขาเฮ็ดดี หิวยังคะ นั่งคุยสูเสวนากันหิวกันยัง